มาเด้อมาเด้อ
โอ้ไข่เต็มเลย โอ้ไข่เพียบเลย เร็ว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  ยุบยุบยุบโอ้ยบักกอ สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กับช่องของนายก้อสไตล์นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ได้มาบ้านของพี่เตชะช่วงชัยยะ นั่นก็คือตั้มเตของเรานั่นเองนั่นนะครับ นั่นเขาก็กำลังทำวิธีสาธิตในการจับกุ้ง อันนั้นก็จะเป็นที่ดัก
มาดูกุ้งบานเลย
อยากรู้ว่าเป็นอะไรเดินเข้าไปชมได้เลยครับ ตากล้องไปไปไป
Okay.
อันนี้ดักไว้3
ไป
ลูก นี่ดูกุ้ง
โอ้
Wow.
กุ้งเอาไว้ตกปลาม้าครับรอชม
ปลาม้านี่เอาไว้กินหรือไว้ดูดครับผม
บางทีคนตกก็ดูดครับ
อ๋อ
ครับผม
โอเค
อย่าถามเยอะอย่าถามเยอะ
ทำไมอะ
เหนื่อยครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายก้อสไตล์นะครับ วันนี้ครับนายก็จะพาทุกท่านไปเยือนบ้านของรุ่นพี่ของนายก้อนะครับชื่อพี่ตั้มนะครับเป็นทีมงานทศกัณฐ์ที่นายก้อทำงานด้วยนะครับ เขาบอกว่าที่ปราจีนบุรีบ้านของพี่เขาครับตอนนี้น้ำใหม่กำลังมานะครับเป็นแม่น้ำ บางปะกงครับผม เขาบอกว่าน้ำใหม่มาปลามาเยอะมาก เดี๋ยววันนี้ครับนายก็จะพาทุกท่านไปตกปลา แล้ว ทำเมนูให้ทุกท่านได้ดูครับผม รอติดตามด้วยนะครับ
Okay.
ครับทุกท่านครับแล้วตอนนี้นายก็มาถึงหมายที่จะ ตกปลาแล้วนะครับตอนนี้ทีมงานของนายก็ทีมงานทศกัณฐ์นะครับ ก็จะมีน้องเบียร์กับน้องยุ้ยครับ ขนอุปกรณ์ลงจากรถอยู่นะฮะ บรรยากาศดีมากๆเลยครับทุกท่านครับ หลังจากที่พักหายเหนื่อยชมบรรยากาศเสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็มาเริ่มทำการเตรียมอุปกรณ์เพื่อตกปลาครับผม น้องเบียร์ก็จะเป็นคนจัดเตรียมเบ็ดนะครับ ส่วนผมก็จะผสมเหยื่อครับผมแต่ก็ต้องถามน้องเบียร์ครับเพราะว่าเขาจะเชี่ยวชาญเรื่องนี้นะครับ รอดูครับทุกท่านครับว่าวันนี้ จะหมูหรือจ่าครับจะได้ทำกับข้าวทุกท่านได้ดูไหม รอติดตามนะครับ ครับเพื่อนครับหลังจากที่เราได้เหยื่อเรียบร้อยครับ ไม้แรกของเราครับ นายก็ขอจัดก่อนเลยครับดูวงสวิงของนายก็ครับฟ้าบ ออกเป๋ซ้ายไปนิดนึงครับผมทุกท่านครับแต่ไม่เป็นไรฮะ มือใหม่ธรรมดาครับผมเอาบรรยากาศครับ ครับทุกท่านครับเดี๋ยวเรามาดูวงสวิงของน้องเบียร์ครับผม คนนี้สุดยอด บอกเลยว่าหากินเก่งมาก เป็นคนกรุงเทพครับ ได้เมียอีสาน หากินนี่ที่หนึ่งครับผมดูวงสวิงของน้องครับ น้องเขาใช้เป็น เหยื่อกุ้งนะครับกุ้งฝอย เพราะว่าพี่ตั้มบอกว่า ปลาม้ากำลังเยอะ น้องเขาเลย จัดเหยื่อกุ้งฝอยไปครับผม คอยติดตามครับว่าจะได้ไหมวันนี้ ครับทุกท่านครับต้องบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆนะครับลมพัดเย็นตลอด อากาศเย็นมากๆครับผม ลืมแนะนำไปครับคนนี้ชื่อน้องตีครับผม น้องตีทศกัณฐ์นะครับคนที่เปิดคลิปให้เราครับ ก็จะชิวๆไปนะครับ ส่วนทีมงานสาวๆครับพอได้ยินเสียงเพลงครับยุ้ยจัดให้พี่สักหนึ่งผลงาน โอเคครับนั่นคือหนึ่งสเต็ปครับผม ครับส่วนนายก้อครับ ขอดื่มด่ำธรรมชาติด้วยแล้วก็ดื่มด่ำเครื่องดื่มด้วยนะครับ รอจังหวะปลากินครับตอนนี้พี่ตั้งก็ไป ดู ไม่รู้ว่าเรียกอะไรครับแต่ทางอีสานเรียกตุ้มใช่ไหมฮะตุ้มดักกุ้งครับผม ได้มาเอาไว้ตกปลาม้าครับทำอะไรปลาม้าก็คือต้องก้อยกินอย่างเดียวครับผม หลังจากนั้นไม่นานครับตอนนี้ปลาดึงเบ็ดครับเดี๋ยวไปดูการเยอะของพี่ตั้ม
เอาละครับ โอ้โหดูเบ็ดดิครับ อันนี้
มาถึงคิวของน้องเบียร์มั้งครับ
น้องเบียร์ อ่ะเบียร์
เบ็ดนี่โกงสุดๆไปเลยครับ ดูครับน้องจริงจังมากบอกว่า
เชือกถอยก่อนครับ
พี่ ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ถอยก่อน
น้องบอกว่าอย่างนั้นครับเราไปหลบข้างหลังครับผม
ป๋าดีเนี่ย เย็ดเค
<laughs>
ผมนี่ชอบหน้าน้องตอนที่น้องมองกล้องมากเลยครับ มันเป็นอะไรที่แบบ ฟาวอ่ะอันนี้โชว์แก้เขินหนึ่งที ครับทุกท่านครับ แต่ยังไม่จบครับ มาดูไม้นี้กันครับ
Run.
<laughs> มันเป็นช็อตที่ผมชอบมากๆเลยครับ เซียนต้องมานั่ง เศร้าอยู่กลางแม่น้ำ ผมนี่โคตรชอบเลยช็อตนี้ครับทุกท่านครับ ถ้ารู้จักน้องเบียร์น้องเบียร์อยู่คนหากินเก่งมาก แต่รอบนี้ฟาวครับ หลังจากที่พี่ตั้มกับน้องเบียร์ฟาวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของจริงกันครับ ในที่สุดครับ ปลากระดึงเบ็ดของนายก้อครับผม ซึ่งดึงนานมากเท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับ เพราะตอนนั้นกำลังนั่งเริ่มดื่มนะครับ ก็เริ่มตึงๆครับ แต่เชือกเบ็ดมันหย่อนนะฮะ ในที่สุดเราก็ได้ปลามาครับผม นี่ฮะ นี่คือปลา แรดนะครับ เป็นปลาแรดธรรมชาติครับผม สงสัยน้องจะกินนานละ ก็เลยไม่ดิ้นนะครับ ครับเรื่องครับหลังจากที่ได้ปลามาแล้วนะครับนายก็จะทำกับข้าวให้กินครับ ขอเสียงเพลงแล้วก็ ขออนุญาตพากย์เป็นภาษาอีสานนะครับ ครับทุกท่านครับสวัสดีอีกหนึ่งครั้งนะครับเนาะหลังจากที่เฮาได้ปลาดัดมาเรียบร้อยครับผมโดยฝีมือของนายก้อสไตล์ครับผม ต้องขิงผู้อื่นแน่นะครับเนาะเพราะว่า เฮาเป็นคนตกได้ครับผม <laughs> ฮ่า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 ครับทุกท่านครับหลังจากที่เฮาได้ปลาแรดมาแล้วครับนายก็ว่าสิเฮ็ดมื้อนี้สิเฮ็ดเมนู ลาบครับ ก้อยนี่เองครับก้อยใส่มดแดงครับผม ก้อยใส่มดแดงเสร็จเรียบร้อยก็สิเอาไปต้มนะครับเนาะพี่ตามเตเพิ่นว่าเพิ่นอยากผัดชาให้กินด้วยว่าซั่นอ่ะ จัดให้เพิ่นครับ พอได้ปลามาแล้วนะครับเนาะก็เอาไปขัวเกล็ดครับผมคั่วเกล็ดคั่วเกล็ดครับโอ้ยขอก็บ่ถึกหามไงอ่ะคั่วเกล็ดเสร็จเรียบร้อยครับพ่อใหญ่ตั้มเพิ่นก็มาแล่นะครับเนาะ แล่เอาเนื้อเอาไปเฮ็ดลาบครับ แล้วก็สิแบ่งไว้ถ้า ผัดชานะครับ ผัดชาหรือผัดเผ็ด ก็บ่รู้กันครับเดี๋ยวไปเบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังเนาะ ส่วนกระดูกครับ นายก็สิว่าสิเอาไปต้มใส่ไข่มดแดงครับมดแดงแบบหลายครับผม แล้วที่นี่พี่ตั้มเพิ่นว่าเพิ่นซื้อไข่ปลาบึกมานำว่าซั่น ก็เอาใส่ต้มปลาแรดนำครับผม นี่ครับหลังจากที่เฮาแล่แล้วก็สับฟักมุนๆแล้วเรียบร้อยครับนายก็เอามา ห้อยกับถุงพลาสติกไว้แบบนี้เลยครับ เพื่อให้มดแดงครับ มันเข้ามาเหี่ยวใส่เนาะ แล้วเฮาที่นี่เฮาเอาไปคั้นครับ มันจั่งบ่คาว นี่ครับพอเฮาได้ ประมาณนึงครับทิ้งไว้ประมาณนึงนายก็ไปเก็บมาครับ พอเบิ่งแล้ว มดแดงมันยังบ่หลายพอครับทุกท่านครับ มันยังหน่อยอยู่นะครับเนาะนี่ คั่นมดแดงไปก่อนครับบัดทีนี้ครับนายก็จังสิบีบบักนาวแต่จังคั่นบักนาวอีกรอบนึงครับผมบ่ผิดครับกับข้าวบ่มีผิดครับผม ถ้าได้กินเครื่องดื่มแล้วอิหยังก็บ่ผิดครับ พอคั่นบักนาวคั่นมดแดงเสร็จเรียบร้อยครับจนว่าน้ำคาวมันออกเนาะทีนี้เราก็มาปรุงรสชาติครับผมใส่พริกป่นลงไปครับ ตามด้วยข้าวคั่วครับแล้วแต่ผู้มักเลยนะครับนี่เนาะบ่ได้เจาะจงว่าผู้นั้นมักอันนี้อันนี้ ปรุงเป็นกลางๆเลยครับอย่างว่าเผ็ดก็ใส่พริกเข้าไปอีกจักหน่อยครับผมนี่แหละครับ นายก็สไตล์ครับ กับบีบบักนาวเข้าใส่ครับ บ่พอก็ใส่เติมเข้าไปครับผม น้ำปลาอย่าให้ขาด ผงนัวอย่าให้เกินนะครับเด้อ ผงนัวนี่ นายก็ใส่ประมาณนึงครับ ช็อตนี้ครับช็อตหั่นหอมแดงครับนายก็ มีดเข้ามือ จนว่าได้พักถ่าย ประมาณ20นาทีครับเลือดมันไหลบ่เซาญ้อนดื่มเครื่องดื่มเข้าไปครับ เราก็ซอยผักเนาะบัดทีนี้ก็ เอาเนื้อปลาครับมาโคนให้เข้ากันครับโคเล่โคเล่ให้เข้ากันก็ใส่ผักลงไปครับผม สูตรลาบนายก็บ่มีหยังหลายครับนายก็สิบอกเด้อ เอาเนื้อมาสับให้มุนๆปรุงรสด้วยผงนัวน้ำปลาแดกน้ำปลา คนๆให้เข้ากันใส่ผักแล้วก็ซิมเบิ่ง เคยเบิ่งโฆษณา สาวไทยขอสูตรลาบบ่ครับ ก็ประมาณนั้นครับนายก็ได้มาเท่าที่จำได้เนาะ มาสู่พี่น้องได้หัวเราะได้ ยิ้มพอได้ยิ้มครับผม ครับก็โคเล่ให้เข้ากันครับผม เครื่องวัตถุดิบก็บ่มีหยังหลายครับพริกป่นบักนาวข้าวคั่ว น้ำปลาปลาแดกจักหน่อยนะครับเนาะ โคเล่โคเล่ให้เข้ากันครับแล้วก็ให้เพิ่นชิม ต้องให้คนอื่นชิมก่อนครับเพราะเราเป็นคนเฮ็ด เราต้องมั่นใจในรสชาติของเราก่อนคันบ่แซ่บว่า เติมนั่นเติมนี่บ่อ้ายว่าซั่นเถาะ <laughs> ครับเรื่องครับนี่ครับก็คือบรรยากาศ ทีมงานทศกัณฐ์เนาะครับเนาะมันก็ม่วนซื่นอยู่ วันหยุดเฮ็ดงานก็เครียดได้มาอยู่นำกันได้มาเฮ็ดกับข้าวกินกันได้มาเฮ็ดกิจกรรมร่วมกันครับ ผมว่ามันดีเลยครับสำหรับคนที่เฮ็ดงานมานำกันที่หน้างานที่บางคนบ่เข้าใจกันเนาะครับเนาะก็มาเว้ากันตอนที่เราเฮ็ดกินเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ผมว่าครับ คำแรกครับน้องยุ้ย ผมว่าก็เติบหนึ่งอยู่ฝีมือผมครับ ยกโป้ให้ปานนั้นนะ บัดที่นี้ครับ มาฟังความรู้สึกของน้องเบียร์ครับผม
ลาบปลาครับ
เซียนแห่งการหากินครับ
ว้าวย อด
กับพานคือเก่าครับผม
เอาเลย
ต่อไปเป็นเจโม่ครับ คนกรุงเทพครับ ต้องบอกเลยครับว่านายก้อบ่ได้เตรียมให้ไผยกนิ้วโป้งให้นะครับเนาะ คันบ่ยกให้อะ สิจับโยนน้ำแล้วครับ <laughs> ครับท่านครับก็ถึงคนสุดท้ายแล้วนะครับน้องตีครับซีมเบิ้งบักหำ
อร่อยอร่อย
เป็นไง
อร่อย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 
ครับทุกท่านครับ หลังจากที่เฮาได้กับข้าวไปแล้วหนึ่งอย่างครับ ต่อไปก็จะเป็นกับแกล้มครับผม ก็เริ่มตึงๆกันแล้วครับ เอาแนวซวงมาก่อนครับผมน้องยุ้ยเพิ่นก็จัดให้ครับ นี่ครับผม ยำบักม่วงส้มครับ สีสัน บักคักเลยครับ อ๋อแซ่บบักคักบ่แม่นครับเผ็ดบักคัก
เอานะ
แต่ก็แซ่บคือกันครับผม
ขอปรับเฟรมนิดนึง
ขอบคุณครับน้องยุ้ย หลังจากที่นายก่อก้อยปลาอยู่ครับพี่ตั้มเพิ่นก็เฮ็ด ต้มเนื้อครับผม คนบักคักเลยครับ ใส่เลือดลงไปจักหน่อยเนาะครับเนาะนี่ครับ สุดยอด บอกเลยครับว่าบรรยากาศก็ดีกับข้าวก็แซ่บ ทีมงานก็คุณภาพครับผม หลังจากที่พี่ตั้มเพิ่นเฮ็ดเสร็จครับก็เพิ่นซิมเนาะครับเนาะโอ้ตากล้องบอกว่า ยังไงบ่พอซั่นเล่นใหญ่ยังบ่พอเอ้าขอจักคำเบิ่งกันนะ ตักคำบ่พอไปโลดอ้ายว่าซั่นเอ้า ซิมเบิ่ง หน้าตาต้องออกประมาณนี้ครับผมช่องนายก้อสไตล์นี่แซ่บบ่แซ่บต้องเฮ็ดหน้าแซ่บไปก่อนครับผม นั่นแหละนะครับก็เฮ็ดแจ่วนะครับเนาะกินกับต้มเนื้อครับนี่ครับบีบบักนาวเขาใส่โอ้ยสุดยอดครับมาถึงเมนูของเพิ่น แล้วครับพี่ตั้มเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากโซ่ว่าซั่นอ่ะ ผัดฉ่า ปลาแรดครับผมอ่ะไปเบิ่งวิธีการเพิ่นเฮ็ดครับเพิ่นตำพริกมาจากบ้านนะครับเนาะนี่ครับ ตำพริกกระเทียมตำเครื่องเพิ่นมาล่ะอ่ะเพิ่นใส่ น้ำมันลงไปจักหน่อยครับผัดให้พริกให้เครื่องแกงเพิ่นหอมว่าซั่น บัดทีนี้เพิ่นก็ใส่กระชายลงไปครับ ใส่กระชายส่ำนี้บ่พอซั่นอะเติมอีกแหน่จักหน่อยซั่น ผักเพิก เอาไปหั่นจักหน่อยเด้ออ้ายเอ้ย หั่นให้ครับว่าซั่น ถ่วงเพิ่นแหน่อะบีบใบมะกรูดใส่ครับ เฮ็ดแบบบ้านๆครับพี่น้องฟีลมันได้บรรยากาศลมมันเย็นโอ้สุดยอดครับบรรยากาศตอนนั้น บอกเลยว่าสุดยอดอีหลีครับ ผัดให้หอมเข้ากันครับ บัดทีนี้ก็ใส่น้ำมันหอยลงไป ขออนุญาตความบ่สวยงามนะครับเนาะเพราะว่าเฮ็ดแบบบ้านๆเลยครับอันนั้นมันเลียวอีหลีครับ บัดทีนี้ใส่เนื้อปลาที่ลวกสุกไว้แล้วนะครับเนาะนี่ครับเนื้อปลาแรดครับที่แยกไว้ครับผักครับเอามาหั่นก่อนเนาะก่อนที่ใส่ลงไปครับ มาฮอดบ้านฮอดซองอ้ายคันบ่ให้อ้ายโชว์ฝีมือก็บ่ได้เพิ่นว่าเอ้า จริงจังบักคักครับเอ้า แซ่บบ่แซ่บน้องก็ว่าแซ่บคือเก่าล่ะอ้าย <laughs> ผู้ไปเยือนเนาะครับเนาะเพิ่นก็ปรุงรสชาติครับใส่น้ำปลาใส่ผงนัวใส่น้ำตาลลงไปโอ้ สูตรนี้ผมว่ามันเด็ดอยู่ครับเด็ดอยู่ ผมได้ชิมแล้วโอ้ยแซ่บบักคักเลยอะ ขอบคุณเมนู ผัดฉ่าปลาแรดนำด้วยครับพี่ตั้ม เมนูสุดท้ายครับสำหรับ มื้อนี้นะครับสำหรับปลาตัวหนึ่งที่เราหามาได้ครับ ต้ม หัวปลาแรด ต้มกระดูกต้มกลางนะครับผมแล้วก็มีไข่ปลาบึกนำครับที่พี่ตั้มเพิ่นเก็บไว้ให้ถ่านะครับเนาะ ก่อนอื่นครับเอาหม้อมาต้มน้ำให้ร้อนนะครับเนาะก็ใส่พริก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอม น้ำปลาแดกเกลือครับรสดีจักหน่อยใส่ลงไปก็เติมน้ำลงไปครับถ้าให้น้ำเดือด พอน้ำเดือดแล้วเรียบร้อยครับใส่หัวปลาลงไปครับขั้นตอนการใส่ก็ ลืมถ่ายกดถ่ายครับพี่น้องบ่เป็นหยัง หัวปลาอยู่ในหม้อแล้วครับ บัดที่นี้ครับเพิ่นว่าหม้อหน่อยโพดว่าซั่นอ้าวเปลี่ยนหม้อเป็นหม้อกระทะ มันสิใหญ่อีหลีบ่วะอ้าว เชื่อเพิ่นเบิ่ง อ๋อมันใหญ่อีหลีครับใหญ่กว่าหน่อยหนึ่งครับ พอได้ต้มได้เอาใส่ก้างลงไปครับที่เราแล่ออกจากลาบแล้วก็ผัดฉ่าเนาะครับเนาะ ทุกอย่างบ่เสียเปล่าครับปลาหนึ่งตัวนี่ เฮ็ดได้หลายอย่างครับ พอใส่หัวปลาไปแล้วครับ ใส่ก้างปลาใส่กระดูกปลาลงไปเรียบร้อยครับบัดนี้เราก็ท่าเนาะครับเนาะให้น้ำเดือดอีกทีหนึ่งครับ จะว่ามันสุก ละ บัดนี้เราจะมาใส่ ที่เด็ดครับผมก็คือไข่ปลาบึกครับพวงบักอย่างใหญ่เลยครับ เบิ่งเด้อครับพี่น้องเอ้ย ช่วงที่ทา ใส่ไข่ปลาบึกครับผม ตอนนี้เพลงกำลังยาวกำลังม่วนๆครับฟ้อนไปนำก็ได้ครับผม เบิ่งไปนำฟ้อนไปนำก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ย เป็นหยังผมถึง บ่ตัดออกนะครับเนาะอยากเห็นฟองคาวปลาครับบัดทีนี้เราตักออกบัดทีนี้เราใส่ เนื้อปลาที่มันเหลือครับผม นายก็บ่ได้ใส่ส่วนนั้นลงไปครับนี่ครับที่เด็ดของเราครับไข่ปลาบึกครับพวงบักอย่างใหญ่เลยครับ หม้อก็ ใหญ่คือกันแต่ใหญ่ กว่าไข่ปลาน้อยเดียวครับผม นี่ครับนี่ก็คืออีกหนึ่งที่เด็ดครับ ต้องขออนุญาตขออภัยคนที่แบบว่าเซนซิทีฟกับเรื่อง สัตว์นำนะครับเนาะแต่มันเป็นวิถี อีสานบ้านเราครับสำหรับไข่มดแดงหรือมดแดงนี่ครับผม
โอ้ไข่เพียบเลย
นายก็เอามาแค่หยุมเดียวครับบ่ได้เอาแบบทั้งหั่งเนาะครับเนาะ
เร็ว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 
ตอนนั้นว่าสิเอามาทั้งหั่งอะครับ
โอ้ยบักก้อ
หักบ่ได้ครับผม <laughs> ก็เลยได้มาแค่หยุมเดียวครับใช้หั่งนี้ก็พอแล้วครับผม
อย่าไปยอม อันนี้คือไข่ใช่ไหมครับ
เป็นตัว
เป็นตัวหรือเป็นไข่
ไข่กำลังจะเป็นตัว
เอาละครับผมนี่ก็อีกเมนู
เมนูท้าตายครับ
วิอีเหี้ย
ครับท่านครับ พอเราได้มดแดงมาแล้วครับหน้าตาหม้อเราสิเป็นประมาณนี้ครับ ผมกับน้องยุ้ยครับก็ต้องมาซอยกันเอาใบไม้ออกครับ
สองพี่น้องช่วยกันนะครับที่จะเอาใบ
แล้วเรามาเบิ่งหน้าตาต้มเราครับผม
ต้นอะไรเอ่ยต้นอะไร
โอ้นี่ครับนี่
ต้นอะไรไม่รู้นะครับ
ต้นไม้
ต้นไม้อ่ะโอเค
สีสันสวยงามครับค่อยๆเก็บใบไม้ออกนะครับเนาะ
ขอบพระควย ครับพี่ต่อ นะครับและนี่นะครับเมนูเปิบพิสดารนะครับ โดย เชฟก็
พอเคลียร์ทุกอย่างออกจากหม้อเสร็จเรียบร้อยครับต่อไปก็เป็นการปรุงรสชาติครับผงนัวก็ตามที่ทุกท่านเห็นครับผม หม้ออาจจะน้อยไปหน่อยครับ น้ำมันบกก็เติมน้ำลงไปครับผมก็เติมเครื่องเติมหยังลงไปตามเนาะครับเนาะ เอารสชาติตามที่เราพอใจครับผม นายก็สิโรยพริกแหน่จักหน่อยครับขาดบ่ได้คือพริกลอยครับนายก็นี่ ขั้นตอนสุดท้ายครับนี่ครับ ใส่ผักลงไปคือจบแล้วครับผมพร้อมเสิร์ฟนะครับเนาะ หอมบักคัก นี่ครับเมนูก้อยปลาแรดครับผม อยากให้ทุกท่านได้ชิมนำกันครับ แซ่บบ่แซ่บติได้อันนี้ก็เป็นต้มเนื้อครับผม บัดทีนี้เราก็มาล้อมวงกินข้าวเนาะครับเนาะสำหรับคนบ่กินข้าวก็อ้าวเป็นเครื่องดื่มไป ก็แล้วแต่ทุกคนมักครับ ครับทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับผมวันหยุดของนายก่อหนึ่งมื้อกับทีมงานทศกัณฐ์ครับ กับบรรยากาศดีๆ กับข้าวดีๆ มิตรภาพดีๆ เครื่องดื่มดีๆครับผม แค่หนึ่งมื้อมันก็มีความสุขแล้วครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมจนจบคลิปเนาะครับเนาะ นายก็ฝากอีกทีนึงครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้นายก่อนำเลยครับเด้อ อย่าถิ่มอย่าปากันครับ หลายๆท่านครับ FC หลายๆท่าน เขามาคอมเมนต์บอกว่าคือหายไปโดนแท้นายก่อไปอยู่ไสเฮ็ดหยังอยู่ว่าซั่นอ่ะ เดี๋ยวนายก่อสิอัดคลิปอธิบายความในใจนะครับเนาะว่าช่วงที่หายไปคืออิหยังครับผม ถ้าแป๊บนึงครับ เดี๋ยวนายก่อสิอธิบายเล่าเรื่องราวให้ฟังนะครับเนาะว่ามันเกิดอิหยังขึ้นในช่วงเวลาที่มันหายไปครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนำที่ เม่นเข้ามาถามกันเนาะครับเนาะว่าเสียไปไสโดนแท้ เดี๋ยวนายก็สิอธิบายให้ฟังครับผม แต่ตอนนี้ครับ ถ่ายคลิปแล้วนายก็ขอไปจวดกันนะครับผม บรรยากาศกำลังได้ครับผม เดี๋ยวเราฟังเพลงกับพญต่ำผลงานเพลงครับผม ไปเลย
จะให้ทำไง
นี่ขอฝากผลงานของนายกสไตล์น้ำด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นายกรน้ำครับ และขอฝากอีกหนึ่ง ทีมงานครับทีมงานทศกัณฐ์ครับผม ถ้าท่านคิดว่าสิจัดงานอีเวนต์จัดงานหนึงนี่ปรึกษา ทีมงานทศกัณฐ์ได้เลยครับตั้งแต่วัดพื้นที่ติดต่อประสานงานกับทางพื้นที่ทาง โรงแรมทางหยัง ไว้ใจพวกเราได้เลยครับ รับรองว่างานออกมาดีแน่นอนครับผม เดี๋ยวนายก็สิแปะ หน้าเพจทศกัณฐ์ไว้ครับ สนใจติดต่องานไหนนะครับเนาะ ครับสุดท้ายนี้ครับนายก็ขออนุญาตปิดคลิปด้วยภาพบรรยากาศที่แบบว่า อบอุ่นดีครับผม บรรยากาศที่พี่ตั้มกับ อีแม่เนาะเพิ่นซอยกันเฮ็ดงานครับ ก่อนสิกลับกรุงเทพครับผม มื้อนี้นายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ